แย่งสักพูดจวบพูดอะบู โอ้
ครับ
โอ้ยพูดนะ จังหวะผม <laughs> มันลงเฟซว่าผมถือหวยกับผมทำขนมเส้นครับผมน้องเห็นมาให้เบิ่ง พี่ บักนิโกกำลังมากินขนมเส้นมันชอบมากขนมจีนครับเนี่ย ก็เลยขนมจีนสู้มันกินแหละพี่น้อง
เรียนเบิดมือแล้ว
อ๋อพากันมาจากเตะบอลบ่
ครับ
ก็เลยเลยมา
ปิด
โอ้ยบัดนี้เนี่ยได้ลงสนามมาเขาบ่ดิ
เอามาว่าง ว่างพ่อ
นี่คือจะจับแล้วครับ
เก็บ
มากินขนมเส้นมาลูก บ่ได้ลงสนามบ่ลูก
ครับ
ลูกต่อยครับเป็นไง
ไปว่าท่าน
เอามามา
บ่
ไปว่าท่านเขาเตะแล้วพอดี
โอ้สู้เลยวะพี่มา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 หาแม่ไหมลูกมาแล้วมาขอเงินแม่นี่กลัว
เราลองไอ้นี่โกเราโตโป๊ะน้ำ
มา โอ้ยละมาหาแม่เร็ว
เราโตโป๊ะหัวทิ้งเลย
โอ้ยเนาะ เห็นว่าลูกไส้เจ้ากินผักเลยหรือแม่เอามึงก็ฟังมานี่ก่อน เขาเอาออกก่อนมึงไล่ออกก่อนมึงกินนี่ มันต้องปอกเปียกเขาก่อน
การ
โอ้ย
แต่ว่ายังมันคือหยาบเดี๋ยว
โอ้ยมึงกลัว มันงูนะมึงเลยชื่อตัวโอ้เหมือนกับบอกเว้ย บ่แม่น นี่ครับน้ำยาขนมจีน น้ำยาบ้านรู้ว่าลูกไส้สิมาก็เลยน้องอุ้มลุ่มทำมาให้ แต่ฝีฝีมืออุ้มลุ่มนี่ก็บ่ซ้ำคุณครู่ดอก คุณครู่เฮ็ดอร่อยมากเลยเบิ่งพี่น้อง รู้ว่าลูกชายจะมากับเจ้าชิวทองลูกชายสองคน ลูกไส้ ขยันอยู่เด้อยำสอบมวยเอาว่าลูกตีนมา
เอาเอาครับ
ขามา
สวัสดีครับ
ขาเข้ามา ขาเข้ามา
นี่พี่น้องน้ำยาบ้านนี่นี่ ที่ท้องมักบ่ลูก
มาครับ
แซ่บบ่
กันแซ่บอยาขาดนะลูกสอบมวย
คือหักเดี๋ยวพวก
ฉันมักจ้ะ
โอ
กินหอดแกงมาใหม่
้พี่
มือสดเลย
น้ำ เจ๋วพี่น้อง
มักแกงมาใหม่ มาตายมันเนี่ย
มาลาไปตักโอ้ มาต้มขนมเส้นพอดี ปวน โอ้ไม่จัดให้กินข้าวกินน้ำดีแท้บน อันน้ำไม่ได้ขี้ท้องพุ่นอ่ะ เอาลุยลุยตักใส่ลูกโอ้มันเอาแตะตอนเลยตัวนี้แม่
อร่อยเนาะ
โอ้ยเดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวน่วงตักไก่จะเฝ้าเลยลูก
นั่งตื่นกินนมแล้วเดี๋ยวนั่งกินอีกอยู่
โอ้ ยโอ้ย่านบ่ทันใจเนาะ อันน้ำปลาปะ หรือว่าพอดีแล้ว อืมอืมว่าซั่นมาแซ่บบ่อีสานบ้านเฮาเนาะ ยังได้ลูกคือหูบคำใหญ่แท้ ปืดเบิ่งสิลาวผักได้บาดนี้มึงว่าสิเอาผักใส่ได้บาดนี้
ใส่เต็มแล้วเนี่ย
ใส่เต็มโลลูก โอ้โห ส่วนแตะผักแม่อุ้ย มือกินเป็นแต่แซ่บกัน ปุ่นนะ
เกิดเป็นน้ำงามเนาะ
กระดาษเป็นดำเนาะ
อืม
โอ้โห ปุ่นนะ
เอาครับน้องโป๊ก
ไอเคียว
เออไอคิวนั่ง
โอ้ยเอาบ่เอาครับน้องปัวปุ่นว่าเพิ่นได้ของกิน
ของกินฟรี นี่
เอาแบ่งแบ่งเขามวยนั่น
ของ
น้อง
ผู้ใดจะเอา
ตอนมันขับมันมันส่วนมาว่างไว้ว่างไว้
ว่างไว้ว่างไว้
เออ
ตอนนั้นมาโทรมามานั่นอยู่บ้านพี่วังบ่
กำลังมา
กำลังมาจากบ้านเพิ่นบ่
อืม
นั่งไปนอนไปเลย
น้องมาแต่ซอยบ้านเฮาเด่น
ไปนอน
หากินผักแน่
ไปอีแม่เสียที่
ปื ดปุ่นอ่ะปืดปุ่นอ่ะบำรุงคัก
อืม
แย่งสักพูดจวบปุ่นอ่ะปู้ย
เหมือนเตะเป้าลูกพี่เบิ่งนั่นน่ะ
อืมปุ่นอ่ะ
เอานมอีกวะ เอานมอีกมันเบิดแล้ว
เออตากินเขาแม่
ส่งเลยเด้อ
แซ่บบ่พูดถึงพันบ่นี่กู
ผ่านผ่าน
อีสานบ้านเฮาเนาะอันบ่แม่นคุณครูเฮ็ดเด้น้องอุ้มเฮ็ด
อืม
อืม
น้องอุ้มอ้วนนะครับ
ผักมันยำงานบ่เค็ดเกี่ยวบ่เนาะ
แม่น
น้าอุ้มน้าอุ้มครับเป็นมองครับผู้ป่วย
คือนอนบ่เขียววองเด้ว่ะ โอ้ยสะใจลูกชายข่อยคักเด้อ สะใจบ่นี่กู ปื๊ดกินหัวกินหัวกินเลยว่าลูกชายหาย
เราก็บนไหลสุดครับ
หายใจในลูก
หายใจทั้งผิวหนังบ่
เราตดบ่
อืม ก็มันหนังเลย
มันกินเหม็นเนาะ
อืมย่างสั่งสรรค์
ครับ
โอ้ยพุ่นน่ะ เป็นลูกกินโอ้ได้เท่าหาผัก ปื้ดกำใส่ปื้ดพุ่นน่ะ กินผักดีลีเด้ พุ่นน่ะเก่งเบิดเลยแม่ผักถาดเมื่อกี้ไอ้ว่าไปกินอยู่ไหนลุมพินีเนาะแต่ว่า แม่จะเตรียมผักไว้อีกนะลูกก็จะว่า อื
จะมาจะหนึ่งสองเด็กแล้วมั้ง
ม
จะไหนไปกินอยู่บ้านพุ่นละเฮ็ดกับปุ้นเฮ็ดกับปุ้นนี่ละอ้วน
อืม เราคู่เสียกระปุนกิน
กินอยู่สวนผักเลย
หมอไงเนาะ
เออเฮ็ดกับปุ้นนี่ละเฮ็ดหมอใหญ่ๆโลด
อืม ให้หมอไงไหม
เฮ็ดลายน้ำยาโลดเฮา
ดูติดตามด้วยเขาเนี่ย ย่างสร้างสารบักลาทีเดียวไก่แม่อยู่ช่วงแม่ปบไก่อ่ะ
ก็กินครับ
อือหื
ขอแตะวันขึ้นบ้านใหม่แล้วบ่ต้องมองนอน
อ ไปนี่กว่า
เหมือนไหม ยี่สิบหกเตรียมงานบ่
อีกยี่สิบหกมือนึงสิ
อืม
ยี่สิบหกเตรียมงานบ่
เตรียมงานเลยเหรอ
ยี่สิบหกบ่
อืม
เตรียมไปเรื่อยๆ
เตรียมไปเรื่อยอาจจะไปกวนนะ
เจ้ากลับมาเลย
กลับบ้านยี่สิบยี่สิบเอ็ดน่ะ
อยู่ข้างในเด้
ไปสิกลับบ้านไปไปหาลูกไปก่อนนะ
เปิดอะไรเอาไหม เออ
อืม
บ่บ่
แล้วยี่สิบสี่เขายังไปบ้านเจ้า
อยู่ข้างในเบิดหรอบ่
อืมอืม
มันบ่ไกลกันนะ
อันนั้นมีแต่ขวดนมทั้งหมดมีแต่ขวด
ไปกับหมู่ก็ได้อีแดงวันศิลป์นั่นน่ะ
บ่อันที่บ่ทันได้ล้างนะ
มึงมึงอย่าเอารถมันไปหรอก
สามสี่ห้า
อืม
ตำรวจบ่กล้าจับนะอีแดงมันสิ <laughs> เราสิสน
ใจ อยู่อยู่นี่สองขวด
กินได้ลูกอย่าเรียกเอาเลยผัก
นั่นละเอากันหนึ่งที่ก่อนกัน
อืม ให้กินผักน้ำ
อันนี้สองมันมีเก่าเด้
บ่กินอ่ะ
นับเบิ้ง
พอเอากินน้ำลูก
บ่กินฮะ
เอากระยามาให้นี่โกยิงให้ โอ้มันหิวข้าว
ผมอยากแต่ไอ้นิโก้แล้วหิวน้ำลายใส่เลย
กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาครับอันนี้ลูกคนน้อยอันนี้ลูกคนใหญ่ลูกคนกลาง โอ้ยขนมเส้นตักเอาลูกกินเยอะๆฮักอ้ายบ่ลูกฮักอ้ายบ่
ลูก
No.
พี่น้องก็ต้องฮักกันให้ลูก อย่ามาโน่อะไรไปละโอ้ยหน่อย
ลูก
ปุ่นพาลูกมากินขนมเส้นอยู่ห้องคอนโด
ลูกผู้เฒ่านะครับ
มันไม่โกรธหนาเถาผมก็เลยอย่าหนาแล้ว
โอ้ยเนาะพร้อมหน้าพร้อมตาปุ่น
อืม นี่ตัวจมูกบ่สู
เจ้าลูก อืมจับแซ่บน้องกันขนมเส้นลูกเต้ามาหา ในขนมเส้นหมอเงี้ยกิน
มีผักหุ่มเด้อไม่อ่อน
ปุ่น กินผักเป็นละถาดหนึ่ง โอ้ตามด้วยไก่ย่างห้าดาว เฮ้ย
เข้าปากบ่นอน
มัน
อืม
ตามด้วยข้าวซาบะ
ปลาสบะ
ไอ้นิโก้
อืม
ไอ้แสบเหรอ
ซาบะลูก โอ้ก็บอกแปลไม่จานหนึ่งไป กินยักแย่งกันกินที่แซ่บ
แม่นแย่งกันกินจังแซ่บ
เอ้ยเนาะ
บักษณาบักคมเลยนะน้ำเงิน
สูงๆกันเปล่า เอ้
แค่แฝดป่ะ
ย
แกบักแฝดสนาบักคม
เอ้ยมัน
เอาไม่ก่อน
ลูกเก่งบ่พ่อ
เอาเก่งมากลูกกินแล้วติดด้วยดีมากลูก
ตบมือพ่อตบมือ
เย้ โอ้ย ป้าบัก
เก่งมากเก่งมาก
ป้าบักลากินกิหลีจนเบิดเลยบ่ลูก
เปิดตัวพ่อ
ปบปนไอ้นิโก้คำเดียว
ตัวกินหมดนี่เนี่ยพ่อ
ปบปนจิ้งหรีดไอ้นิโก้คำหนึ่ง
กิหลีกับบ่เลียผักกับบ่เลียเลยบ่ลูก
สุดยอดบ่พ่อ
บักลาก็กินแบบทรหดแต่ลูก
เพราะเราหด
ให้มันลาสิทิมบ่
บักลาตั้งเอาไปทิ้งขยะทีเดียวละมา
เบิดขยะ
เอาพ่อก็บ่เฮ็ดเอาซั่น
ไป บ่สิเมียนลงไป
มาพลังมา
วางวางมันเนี่ยไป
พ่อคือดีแท้พ่อคือดีแท้
ถุงน้อยถุงน้อย
เมื่อก่อน
ลูกไปกลับไปพักผ่อนนะลูกเด้อ
ครับ
เดี๋ยววันจันทร์พ่อจะเข้าไปเก็บตัวไปนอนน้ำแล้ว
นอนกันไปบ่
นอนน้ำบักดาตัวตะคนนอนตะคนห้อง
สามคนบ่
สี่สามสี่สามคน
บางเที่ยเดี๋ยวบางเที่ยบอกนี่ทู้น้ำบ่
สี่เป็นสี่
มีไผแน่นี่กลัวเป็นน้ำงาม
หมุนกันอยู่
เดี๋ยวพ่อไปนอนน้ำผู้หนึ่งเด้อ
นอนในตู้เด้อพ่อ
ในตัว
ห้องพ่อก็ไม่ได้นอนนั่นแหละ
อืม
มีนักมวยไปอยู่แล้ว
นอนกับบักดาก็ได้
นอนน้ำบักดาอะไรเงี้ยเงี้ยกันบักดาจะนอนโกนเด้อ
อืม บักดาบ่กวนนี่
โอ้ยบ่โกนแม่มึงคอกคอกอยู่
บักดามันจะเหี่ยวใส่ที่นอนเด้อ
อะไรก็
สามพ่ออย่าไปตีหา
หาปีกว่าก็เกือบหกเก้าบริยาน
ตีหายกบ่ได้ดอก
หา
เป็นยัง
เสียข่อยโลด
ยกว่าได้
เป็นยัง
สามพ่อสามพ่อ สองยกครึ่งเนาะ
เราเฮ็ดจะล่มสองเทื่อเจ้าก็เบิดแฮงแล้
มันจะมาลมเลยกูยืนแข็งปะเนี่ยกูจะตั้งไว้เลยกูกูจะย่างขยมถ้าถอยเราก็ล้มตัว
ว โอ้ย
มันคือมึงยืน
สองยกดึงก่อนเนาะ
เขามาโอ้ยพร้อมกัน
ข่อยบ่แล่นขึ้นไปเอาเด้อ
นะ
นะ
ข่อยบ่แล่นขึ้นไปเอาเด้อ
มึงจะมาให้เรากูยังไม่ต้อง
สิว่าเป็นลมเทิงเวทีเด้อบ่เด้อ
มึงฟังนะยกแรกกูจะหัวจะเย็บเก็บก่อนเลยกูจะซ้ำให้เก็บเก็บก่อนเลย มันจะแตะน่วมสิเนาะไม่แต่จริงสิเนาะ
เอ็นจัดแล้ว
คันจะเตะเบิดเจ้าก็เบิดแล้วเบิดสองเทื่อก็เบิด
เอากูจะไปเตะมันมวยโง่คือมึงบักบ้าไม่ใช่มวยโง่เหมือนมึงเตะกูก็เตะเขาบักแอลเตะแขนในเก็บตัว
คันเราเอ้าเราเร็วกว่าเจ้าเด้
เอาจะมาเร็วเร็วกว่ากูยังก็สู้สีกูไม่เร็วกว่า
เอาไปเถียงเอาชนะให้ได้บัดนั้น
ไปจับอะไรเด้ใช่จับใส่
บ่แม่นกูจะแข้งกูเนี่ยกูจังพีเด้ใส่เขาสวงพีเด้ ใส่เขาทวงบ่คือนักมวยที่เขาตีน้ำเด้ ไม่เหมือนที่เขาต่อยด้วยกูจะ ยึกใส่กู
แต่เขาขยับตลอดเด้ร่างกายเขา
ร่างกายขยับก็ไม่เกี่ยวความเก่าเรามีขอจะเรียนเอาแห้งพ่อ
โอ้ยเนาะ
ยืนดีๆกูจะค้ำสวกเลยเขามากูโป๊เลยเนี่ยเอาจะมาเข้าใกล้กูเองดิ
ตอนนี้ว่าสิ
อันนี้ก็ลูก
บ่มีน้ำหูน้ำตาน้ำบักดาเนี่ย
ไปเฝ้ากลับเฝ้ากลับไป โอเคไปลูกไปไปไป ฟาดมือ